ต้น ทั้งแผงเลยว่ะต้น ทั้งแผงเลยว่ะต้น
ดอกนี้
ดอกนี้ยังไง
ดูสิครับ
หว่านเจี๊ยบอาจารย์หรือขมปีวะ
ต้องมี40 โลครับอุ้ย
อะไรอีกอะ
50 โลว่ะ
จริง
จริง
จริงดิ
อุ้ยหนักว่ะ
หุย
หนักกว่าเดิมอีก จริง ดู ดู ไอ้ห่าเอ้ยไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ย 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 ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้
โอ้ย
ยังไง ยังไงเอา
เอามาครึ่งเดียวอีกครึ่งอยู่นี่
ยังมีอีกอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะ สองทีนี่เต็มลำเรือเนี่ย
กลับบ้านไหม ไม่กลับใช่ไหม
จอดจอดจอดก่อนเอาเชือกมัดก่อน มันเยอะอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
ไม่ค่อยโลภเลยว่ะอาจารย์ที่หาย
เอาเปี้ยง เสียงฟ้ามันร้องเลยตื่นตอนเที่ยง ตกใจด้วยแล้วฝนมันก็ตก